สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำฉู่ฉี่ปลานิลเนาะปลานิลทอดแล้ว ทอดเรียบร้อยแล้วก็ดีกะทิ ที่คั้นเองแล้วก็นี่น้ำพริก นี่ใบผักชีแล้วก็ใบมะกรูดจ้า ตั้งกระทะแล้วเอากะทิใส่เลย ใส่กะทิแล้วก็ให้มันเดือด ใส่เกลือไปนิดนึง ให้กะทิมันสุกก่อนแล้วก็ใส่พริกลงไป พริกที่เองตำใส่ขมิ้นแล้วเนาะ ใส่ขมิ้นนิดๆให้มันหอม ใส่กะทิใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลาไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง ตามด้วยหางกะทิอีกนิดนึง ตามด้วยหางกะทิ พร้อมด้วยซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาปลานิลที่เราทอดแล้วใส่ลงไปจ้า มันจะได้ซึมเข้าไปในปลานิล ให้มันเดือดให้มันเดือดก่อนแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาได้แป๊บหนึ่ง เปิดฝา เปิดฝาเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ใบมะกรูดจ้า ใส่มะกรูดใส่ใบผักชีจ้า มีกลิ่นหอม อืม หอมแล้วหอมแล้ว ตักขึ้นมาเสร็จ วันนี้ฉู่ฉี่ปลานิลพร้อมเสิร์ฟจ้า